หากใครกำลังมองหา ID เทพๆหรือขาย ID แนะนำเลยครับเพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 by Oat มีทั้งขาย ID ทีมพร้อมเล่น IDM ล้วนของใหม่ตลอดปลอดภัยไม่โกงแน่นอน นอกจากซื้อขาย ID ยังมีบริการโอน M เข้า ID หลัก ทีมนักเตะขายยากและอื่นๆครบวงจร สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หรือทักเพจได้ที่รับซื้อขาย ID FIFA 4 by Oat ครับผม
Let the darkness take control.
มา garena เองดูไว้นะ เองทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก มา10,000เลย ก็ของรางวัลก็ประมาณนี้เลยครับ วันนี้ก็จะเล่น 10,000 บาทกับกิจกรรม อะไรเนี่ย EXCHANGE REWARD 10,000ก็จะได้ 23 ที่ YO 8,000 99 6 ถึง 8 6,000 ก็นี่ตามนี้เลย6 ถึง 8 เริ่ม 97 ลุ้น LN แต่เราจะ เป็นคนบ้ายออยู่แล้วผม มาเลย สวัสดีครับคุณไอซ์สวัสดีครับ อ่ะรับของมาก่อน ของรางวัลไม่บั๊กใช่ไหม มาถึงอีกขั้นหนึ่งละ ขั้นที่เราจะต้องตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งแล้วว่าเราจะเอา 95 หรือ 98 เอาจริงๆเลยนะถ้าเป็น stat 98 หรือ 97 อะไรเงี้ย ผมเอาอันนี้แล้วนะเว้ย อันนี้มันเริ่ม 95 เองอะ อันนี้มันก็ดูแบบมึงมีใครอ่ะ22 NG อ่ะฮะ ไปกันดีกว่าลุยกันดีกว่า แล้วเราควรจะกดแบบ100หรือว่าอะไรดีฮะ ไปที่100เอ้ยไปที่200ก่อนดีกว่า ไป200ก่อนจะได้รู้แน่ชัด มา ไปก่อนเลย200แรก โอ้ได้มา5ตัว เลิกอย่าหาทำนะกดไป200แต่ได้ไอคอนมาใบหนึ่ง109เงินเอ็มอีกเท่าไหร่ 4,000 นี่ก็ 4,000 ลองไปทีละ10บ้างดิ โอ้ไม่มาเลยอ่ะเฮ้ยเอาดีๆสวัสดีครับคุณกิติกรสวัสดีครับ นี่ไงครบละ อ๋อนี่ไงได้มาละใบหนึ่ง โอเค ก็ตกใบประมาณ 2,800 แต่ผมว่าน่าจะได้ถูกกว่านี้อยู่ผมพอที่จะ จับทางได้ละ เดี๋ยวลองดูสิ เดี๋ยวลองกด100ดูจะลองกด100ถ้าได้5อีกเนี่ยเดี๋ยวผมว่ากดทีละ100ดีกว่า ไป ได้5เหมือนกันก็ ดูไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ส่วนของรางวัลข้างในผมว่าก็ นั่นแหละตามที่เห็นเลยครับ แต่ผมว่าเวลาที่เราจะมากดแบบเนี้ยที่จะมากดทีละ10ครั้งอะผมว่ามากดแบบ legend ดีกว่าเมื่อกี้ผมกด epic ตั๋วไม่ออกเลย ดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆเอาดีๆ ไม่ต่างกันเลยวะ กูไม่รู้แล้วคราวนี้ <laughs> ตามมีตามเกิดแล้วกัน
A few moments later.
โอ้โหแน่นจัดเลยอ่ะคุ้มมะเนี่ยกิจเนี่ยเฮ้ย อ๋อมันก็ตกใบนั่นแหละตกใบหนึ่งประมาณนั่นแหละ 3,000 ครับไอตั๋ว9อันเนี่ยของไออันนี้อันแบบผมแลกแบบ9นะ ก็ตกประมาณ 3,000 ได้อยู่ ไป100นึงนี่แหละเนี่ยมันไม่ต่างกันเลย epic กับ legend หรือว่าเราต้องกดทีละ20ว่ะ ลองดิ1 2 3 4 5โอเค ต้องเอามา100นึงก่อนว่ะทีหลัง ไม่งั้นหนักข้อจริง อีก2ใบอีก2ใบ โอเคครบไปเลยไปเลย โหหนักมาก ดูทรงละ ที่สุดท้าย ถือว่า ให้โชคขอ9เลยได้ไหมอะ9เลย9เลย ได้มา3ใบ ดูมันทำ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวดู10,000เงิน M ได้เท่าไหร่กิจนี้ ตอนนี้มีเท่าไหร่ 35,000 เงิน M มีเท่าไหร่วะเนี่ย ก็ได้ประมาณนั่นแหละประมาณ100,000แหละ ประมาณนั้นครับเบ็ดเสร็จ แสนกลมๆก็ถือว่าเงิน M ก็เฉยๆว่ะ ไม่ได้แบบอู้ฟู่เลยขนาดนั้น ผมอาจจะได้ LN บวก8ก็ได้นะใครจะรู้ล่ะ เฮ้อันนี้คือเดี๋ยวเปิดให้หมดเลย45ชิ้น อยากเห็นกุลิต LN เนี่ยเป็น LN พี่ก็อยากเห็นเหมือนกันแหละ แต่มันจะมาให้หรือเปล่าล่ะ อุ้ย ไปวะน่ะ เดสว่ะโอ้แล้วดูราคามันดิ stat 93ราคา 30,000 เฮ้ยมีเบนเซม่าให้ผมด้วยว่ะ 15,000 เบนจาแมงปาวา 10,000 อันนี้อาจจะเป็นตัวที่แพงที่สุดสำหรับเราก็ได้นะ จดจำเอาไว้นะ ผมไม่ได้คูตัวหรอกผมมาเอ็มบัปเป้แล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย 2,000 ผมไม่เห็นวี่แววของความคุ้มเลยว่ะ109มา โอ้ เบอร์แคม 3,000 ฮาเรนมา เออริงเบลฮาเรน อานายเอ็นตัวแรกของเซิร์ฟอุ้ย ทำไมวันนี้มีแต่คนพูดอานาย สงสัย เศรษฐีจะเกิดขึ้นจริง <laughs> นี่ลูกไฟมาก่อนเลย อาร์เจนตินา เอมี่หรอ เอมิราโน่เท่าไหร่โอ้โห10,000โอ้ ดูมันให้มาแต่ละใบดิ ขอแถวทุกคน ฝรั่งเศสมาก่อนได้ไหม แต่อย่าแบ็คนะ ไป <laughs> ขอร้องละขอร้องละขอร้องละ อุ้ย โมดิตเท่าไหร่อ่ะแพงอยู่นี่ใช่ปะ 180,000ไหวปะเนี่ยเต็มตลาดปะเนี่ย <laughs> ได้ปะเนี่ย180,000ขอร้องละ LN มาได้ไหม มึงไปอยู่ไหน LN วันนี้ถือว่ามีกำลังใจดีว่ะ ไปก่อนเลย ชิมลาง เกาหลีอ่ะคีซงจองหรอ 15โอ้ ประเดิมมาก่อนเลยครับ เกาหลี ชาวบำกึนมาเกาหลี ได้ไหม ถ้าเรามองโลกในแง่ดี ใบแรกมันคือพุให้เราละถ้าเราเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะ เฮ้ย SPL อังกฤษ CB เฮ้ยใครอะ <laughs> ขอแพงๆได้ไหม อุ้ยกุยฮี ได้อยู่ไหมอะ100,000เลยนะ โอ้115 100,000มึงไหวปะเนี่ย เกฮีเหรอ <laughs> กำลังมา
Oh.
อ๋อมึงใครเนี่ย มึงมาทำไมเนี่ย โอ้กำลังมาเลยอ่ะ นับ3ไปเลย SPL อีกแล้ว เยอรมัน มึงใคร ใครอ่ะ โอ้บวก8ยังไม่แพงเลยก็เซ่อ๋อมาเป็น SPL ได้ไงอ่ะ โอ้ เลิก มาลุ้นใบนี้ดีกว่า ใบนั้นมัน ทุเรศ ใบละ 8,000 ดูมันให้มา10,000ใบสุดท้ายแล้วนะไม่10,000มันหมดเร็วจังวะเดี๋ยวนี้ อาดอโดไป โด back to back LN มีทั้ง2 ปีดอโดนะ ปิดฉากสวยๆของ10,000ครับ โอ้ ดูมันทำดิ หัวร้อนว่ะทุกคน หมื่นแสนแปด แสนหนึ่ง ก็ตีไป400,000 M อะ กิจกรรมนี้10,000ผมได้ประมาณ 400,000 M ไม่รู้ว่าคนอื่นได้อะไรกันยังไงนะแต่ว่า10,000แล้วได้ประมาณ 400,000 ก็ ทรงๆว่ะ